คะ่ะสวัสดีคะ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแลวก็ MC ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินก็มีแนวทางความฝันจะมาเล่าสู่ฟังนะครับก็คือหลังจากที่แอดมินไปถ่ายคลิปพี่บัวนะครับก็คือเป็นร่างองค์ปู่พิราบนะครับก็พูดไปในกล้องนี่แหละพูดบอกว่าก่อนที่จะไปหาพี่บัวในวันนั้นนะครับกลางคืนมันฝันดีมันฝันเห็นเลขแดงจึงคึงเลยเออแล้วทีนี้ปู่ก็เลยทักว่าเนี่ยแอดมินผู้ชายคนผู้ชายเนี่ยจะมีโชคใหญ่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นั่นปูท่านว่ายอย่างนั้นนะครับแอดมินก็เลยแบบพูดอุทานขึ้นนะบอกเออเมื่อคืนก็ฝันดีเห็นเลขจะไม่ได้บอกนะว่าเห็นเลขตัวไหนเพียงแต่ว่าพูดนะครับพูดว่าแอดมินนฝันดีเห็นเลข3ามตัวเป็นสีแดงนะครับมียายคนหนึ่งมาให้นะครับเห็นในกระดาษท่านเขียนใส่ในกระดาษให้นะครับนี่ในความฝันนะครับท่านชมเนาะฝันว่าย่ไงไรนะคะแต่ว่าก่อนที่จะฝันมาเห็นยายคนนั้นน่ะมันก่อนนั้นน่ะมันฝันรอบนึง ฝันก่อนก่อนคืนไม่ได้ฝันคืนเียวกันนะฝันพลคืนอ่าคืนแรกนะครับฝันว่าปัสสาวะเป็นเลือดเยี่ยวนั่นแหละเออปัสสาวะเป็นเลือดในความฝันนะครับท่านผู้ชมก็แปลกใจว่าทําไมเป็นอย่างนั้นก็เลยมาดูในตําราฝันเขาบอกว่าจะมีโชคก้อนใหญ่อถ้าฝันเห็นเลือดแล้วบางท่านก็ว่าฝันดีใช่ไม่โชคไม่หลากเนาะใช่เขาบอกว่าจะมีโชคก้อนใหญ่นะครับหรือไม่ก็การงานจะดีขึ้นตามตำราเนาะ อดมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีไหมหรือว่ามันจะได้โชคครอนใหญ่ไหมนนี่เป็นเป็นความฝันนะครับบางทีอาจจะบางคนก็ฝันนะฝันว่าปวดปวดปัสสาวะแล้วก็ตื่นมาก็ปัสสาวะใส่ที่นอนเลยแต่ของแอดมินไม่ใช่ฝันว่าปัสสาวะออกมาเป็นน้ําล้างเลือดแต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้ปวดนะครับท่านผู้ชมนัารุงตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ปวดปัสสาวะแต่อย่างใดเพราะว่าก่อนนอนเนแอดมินปัสสาวะไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็แปลกตรงนี้แหละก็เลยในความฝันก็เลยคิดว่าเป็นเป็นโรคไตเป็นโรคมะเร็งอะไรหรือเปล่านะครับก็เลยตกใจกลัวก็เลยตื่น นะครับก right? right? so, right. ็มาดูในตำราฝันเขาว่าเป็นเรื่องดีเนาะใช่ไหมถ้าฝ okay. ันเลือดออกตัวเนี okay. anyway> ่ยจะเป็นเรื่องดีเออบางคนก็มีถูกเลขบางคนถูกเลขรู้สึกว่าจะมีคนเคยฝันอยู่แอดมินน้องเคยฝันเกี่ยวกับเลือดนี่แหละนะครับแล้วก็ถูกเลขถูกเลขสามตัวถูกสามตัวนะครับถูกเลขต่างประเทศสามตัวนะครับเก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ถ้าฝันในรักษานี้นะครับทีนี้คืนถัดมาหลังจากฝันเห็นเลือดนะครับคืนต่อมามานนอนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ฝันวันนั้นแอดมินไปปล่อยปลาแอดมินน้องไปปล่อยปลานะครับวันที่แอดมินไปปล่อยปลาแอนนะครับแต่ว่าแอดมินไม่ได้ลงไปด้วยนะก็คือนั่งอยู่บนรถมีแต่แอดมินน้องลงไปคนเดียวพอตกเย็นมาพอตกเย็นมานะครับตกเย็นมาฝันเลยฝันเห็นคนแก่เห็นคนแก่คนนึงเอาปากกาเมจิกสีแดงเนี่ยมาเขียนใส่กระดาษให้นะครับในความฝันแต่ไม่ได้เขียนแค่ตัวที่แอดมินเห็นตัวเดียวนะ เขียนหลายตัวนะครับแต่แอดมินเห็นมาแค่ตัวเดียวนะครับเอาปากกาเมจิกสีแดงมาเขียนแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าตัวนี้เอาไปซื้อให้หน่อยนะครับในความฝันนะครับทนผู้ชนเนาะที่เห็นชัดๆนะที่เห็นเป็นปากกาเมจิกสีแดงชัดๆนะก็คือเลขศูนย์ศูนย์สองในความฝันตัวเดียวเนี่ยปะค่ะในกระดาบมันมีหลายตัวแต่แอดมินเห็นตัวเดียวศูนย์ศูนย์สองที่เห็นชัดนอกจานั้นจาไม่ได้สักตัวจําไม่ได้เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนม้างมันลางไปหมดเลยแต่ที่จะชัดเห็นเลขเป็นเห็นเป็นเลขศูนย์ศูนย์สอง ในความฝันนะครับคนแก่นี่เป็นผู้หญิงรือผู้ชายเป็น <มะ S 1> ผู้หญิงเขาเรขงมาให้แก่ผมหงอกขาวเป็นผู้หญิงอ๋อค่ะแอนมินน้องก็เคยฝันนะเกี่ยวกับเสียงผู้ชายอ่ะแต่ว่าเป็นผู้ชายไอ้นี่ของแอดมินนิวเป็นผู้หญิงามาบอกคนแก่แก่พ,พอๆกับยสายอ่ะ <c oughs> แกง,งอกเต็มหัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยคนแก่คนนี้เขาเขียนเส่กระดาษมาให้างหรอเขียนใส่กระดาษมาให้หใหตัวไหนนะคะศูนศูนสอง ในกระดาษมันมีหลายตัวนะท่านผู้ชมมีเลขสองตัวด้วยแล้วก็มีเลขสามตัวด้วยแต่ที่แอดมินเห็นน่ะมันไม่ชัดเห็นแต่เลขศูนย์ศูนย์สองเนี่ยมันเป็นประการเมจิกสีแดงนะครับแล้วมีท่านผู้ชมหนมึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าเล่าความฝันให้ฟังหน่อยแอดมินแอดมินไปดูในคอมเมนต์มีเยอะมากเลยนะเขาคอมเมนต์ว่าแบบเล่าความฝันให้ฟังหน่อยแอดมินเกลเลยอยากมาเล่าสู่ฟังนะครับเพราะว่าสงสัยได้ยินตอนที่แอดมินไปถ่ายพี่บัวเนาะไปถ่ายองค์ปู่พิลาบเพราะว่าหลังจากฝันคืนนั้นเสร็จตื่นเช้ชามาก็ไปถ่ายพี่บัวเลย ไปขอแนวทางองปู่พิราบเลยนะครับคือฝันได้เลขปุ๊บปู่ปูป่ก็ทักเลยใช่พอฝันได้เลขศูนย์ศูนย์สองปั๊บพอไปหาองค์ปู่ที่บ้านไปหาล่างทรงปู่นะปู่ท่านก็ทักเลยว่าผู้ชายจะมีโชคลาบนั่นแหละมันเหมือนเป็นรางเป็นรางบอกเหตุที่ดีเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ฝันว่าปัสสาวะเป็นเลือดอย่างเงี้ยนะแล้วคืนที่สองมาก็ฝันเห็นเลขศูนย์ศูนย์สองแล้วพอแต่พอจะต,ตื่นเช้ามาปั๊บก็ไปหาปู่เลยปู่ก็เลยทัก นะครับแอดมินก็ือบโอ้ยจะได้โชคลาภค่อนใหญ่บ่ประกอบกับตอนแรกแอดมินก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาบอกออกกล้องนะตั้งใจว่าจะเก็บไว้อันนี้คนเดียวนะเก็บไว้ไปหยิบลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้สัก4ี่ห้าใบนะครับก็เลยว่ามีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาหลายท่านก็เลยว่าอยากจะมาลองแบ่งปันดูนะครับ<อ>เผื่อมีโชคม,มีลาภด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะถูกถูกก็ดีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะเลขตัวเดียว ทาถ้าก็อย่าไปลืมไปตัดเนาะตัดเหรียญไงมีแค่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองแค่นั้นนะคะในกองผันก็คิดอยู่เลขอะไรมันเลขเลขอะไรวะมันศูนย์ศูนย์สองก็แปลกแปลมันเป็นแต่ออกอยู่บ้างศูนย์ศูนย์สองอาจจะสองตัวก็ได้เนี่ยศูนย์สองอย่างเนี้ยศูนย์ศูนย์ต้องตัดซื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนี่ก็ได้เดี๋ยวไอ้เมีนตัดไว้ให้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นเลขตัวเดียวนะเออศูนย์ศูนย์สองเลขแปลกมากเลยนะอืม จะตีเป็นตัวไหนได้อีกเนาะตัดตัว0002นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นประกาแดงนะแดงจ<ด><ด>ังค<ๆ>เ,เอแอดงจังคึงเลยไม่เคยเกิดมาไม่เคยฝันงนี้มาก่อนเลยเคยฝันเห็นเขามา,เข,มมะะมเ,าเขียนให้แต่มันไม่แดงนะครับท่านผู้ชมเนาะเขียนให้แต่มันไม่แดงเมื่อที่ก็มาเสียงกระซิบส่วนใหญ่จะได้ไปยินได้ยินเป็นเสียงนะแล้วก็ฝเคยฝันเห็นลอตเตอรี่แต่มันก็ไม่ออกนะครับแต่ประเภทที่ว่ามาเขียนใส่กระดาษแล้วประกาแดงมาเขียนอันนี้ครั้งแรก อ่าเป็นครั้งแรกที่เห็นนปากกาแดงมาเขียนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงมากกว่าเสียงแบบกระซิบใส่หูนะนะครับไม่รู้อาจจะเป็นผีวอลลอนมาบอกหรือเปล่าอันนี้คนครั้างที่จะชัดเข้ามาแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผีนะแต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับแต่ว่าเห็นเป็นยายแก่นะครับเอาปากกาแดงมาเขียนนะครับหรือไม่ก็อาจเป็นอาจจะเป็นผีก็ได้มั้งเนาะอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพราะตั้งแต่อินย้ายย้ายมาอยู่บ้านตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงก็แกกอะไรเลยนะเงียบมากเลยมันเหมือนตอนอยู่อนนะุดรเนาะตอนอยู่อุดรนี่น่ากลัวมากเลยนะท<ล>่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตอนนั้นเขามาบอกเลขถูกถูกเจ็ดมวดบอกติดกันใช่ยิ่งตรงไหนยิ่งน่ากลัวนี่ยิ่งแม่นเนาะมันแล้วแต่ภูมิสถานที่ต่างๆด้วยแต่ว่าตรงนี้นะ่ะฝันไม่เคยว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกนะก,นกน็ถูกเหมือนกันเออถูกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ถูกติดๆมันอยู่อุดรอย่างเงี้นะแต่ก็ผู้หญิงคนนั้นมาบอกแบบงวดตงงวดเลยใช่นังงวดงวดเลยมาตรงๆเลย เนี่ยจะห้าหกงวดติดแล้วก็หายไปเลยเนาะใช่พอเอ็มินบอกว่าถูกไปก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้พอเอ็มมินไปซื้อนะนะครับเพราะว่าตอนนี้จะบอกลงช่องอย่างเดียวนะอือค่ะอืมก็เลยว่าศูนย์ศูนย์สองตดก็เลขไม่ค่อยจะสวยเนาะเดี๋ยวมันได้มัหนาจอกศูนย์ศูนย์ก็เลยเนาะอือชันจ่อในงวดเนี่เอองวดนี้สัญจรนะคะท่านผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเผื่อมันออกศูนย์ศูนย์ศูนย์สองอย่างนี้นะก็คือต้องตาช่องตัวด้วยบนล่างนะครับ ไอเมนก็จะลองไปหาหยิบจากพอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อจะมีโชคมีลาบเนาะก็ฝันแปลกๆนะฮะก็เลยอยากจะมาเล่าสู่ฟังนะครับผมเผื่อมีท่านผู้ชมตอนช่องนี้มีโชคมีลาบด้วยกันนะครับ002หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะยายแก่ก็9 9002งี้ปอกเนาะแต่ว่าในความฝันมันเห็นเป็นเลข002นะครับตีเป็นเลขได้ยู่บป้ะก็เอาตัวนี้ละตัวเพ่นมาบอกเป็นตัวเนี่ย่ะอือ เพื่อนมาบอกอีกโค้งสุดท้ายเนาะตอนเขียนน่ยไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นตอนที่เพื่อนเขียนใสก่กระดาษแล้วนะครับเพื่อนก็ยื่นเมลาร์ให้บอกว่าไปซื้อให้หน่อยน,อะนะครับเห็นแต่เลขตัวอื่นเนี่ยไม่ชัดที่ชัดก็คือเห็นเลขศูนย์ศูนย์สองนะครับถือว่าแปลกเนาะเป็นครั้งแรกที่ฝันนี้จะเกิดมานะครับก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังคายยังไงแล้วก็จะเพื่อมีโค้งสุดท้ายเนาะออแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ฝันแ่นั้นแหละ คืเป็น,นไม่ยั่งดีอีกเมื่อคืนก็เออแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝันอะไรนะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่นิวมา,มากๆนะคะ,อะขอบคุณค่ะ,ะค่ะนผูมชมเป็นทีแนวทางความฝันของพี่นิวนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามคงสุดท้ายด้วยนะคะเพื่อมีความฝันเพิ่มเติมนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบที่ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ